สวัสดีครับ สวัสดี everybody ของช่องรังสรรค์ ออนทัวร์ทุกคนนะครับ ครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ยังจอดอยู่ที่เดิมนะครับ ก็คือแค่สลับฝั่งจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้นะครับ เพราะว่า วันนี้หันหน้าเข้าปั๊มนะครับ นอนหันหน้าเข้าปั๊ม ก็ เมื่อกี้ ตรงไฟตรงนี้มันติดอยู่สงสัยเขาดับไว้มั้งเขาเปิดแต่ฝั่งนู้น <laughs> นะครับ ก็มืดมืดหน่อยนะครับ แสงจะหมดแล้ว นะฮะวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าไม่ได้วิ่งรถผมก็จะทำกับข้าวนะครับ วันนี้ก็จะหรูหราอลังการนิดนึง <laughs> นะครับ หลายคนขอมาเยอะ คลิปซอยจุเนี่ยนะครับ ก็ วันนี้จัดให้ตามคำขอนี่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  เห็นบ่เหรอเห็นหุงบ่ นี่ เนื้อนะครับเพิ่งซื้อมาสดๆเลยนะครับ เจอ FC ด้วย FC เห็นผมจอดซื้อเนื้อด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่จำกันได้นะครับ เครื่องปรุงอะไรก็เตรียมไว้หมดแล้วนะครับนี่ มีแนวจวดน้ำ ย้ำนะครับ เด็กน้อยนะครับ หาเงินได้สู่ค่อยกินเด้อ <laughs> บ่แม่นไปผ่านเงินพ่อเงินเมียมากินเด้อมันบ่ดีนะครับ หาเงินเป็นก่อนค่อยกินนะครับ เรื่องดื่มเรื่องกินนี่ไม่มีใครห้ามใครได้หรอกนะครับ มันห้ามกันไม่ได้ เว้นซะแต่ อุปนิสัยของแต่ละคนมันจะ ไม่ชอบดื่มเองนะครับ แต่ผมดื่มเวลาไม่มีงาน นะ เวลามีงานผมก็ทำเต็มที่นะครับ อันนี้ก็ฝากเตือนไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าเอาไปทำเป็นเยี่ยงอย่างผมทุกอย่างนะ อันไหนดีก็จำเอา อันไหนไม่ดีก็อย่าไปจำนะครับ อันนี้เตือนกันไว้ก่อนนะ เพราะผมไม่มีขึ้นคำเตือนนะครับ ผมไม่มี ไอโปรแกรมมาขึ้นคำเตือนขึ้นไอ้นี่นะครับ ก็ฝากกันแบบนี้แหละนะครับผม มา เดี๋ยวจะมาซอยจุกันนะครับ นี่เนื้อ โอ้ยสุดยอดเลย เนื้อสดๆนะครับ ได้มา เดี๋ยวอย่างแรกเลยเฮ็ดเจียวกันซอยจุนี่ อันนี้ก็คือ มีพริกป่นข้าวคั่วชูรสนะครับ ก็ใส่เอานะครับ มากน้อยก็กะเอาเด้อนะครับ กะเอา ยังไม่ใส่น้ำปลาเด้อ เดี๋ยวจะใส่ อันนี้ก่อน ไหนล่ะ เอา เพิ่นบ่มีบีมาให้ตัวนี้ไหมมีแต่ขี้เพี้ยนี่ ขี้เพี้ย มีแต่ขี้เพี้ยก็ใส่แต่ขี้เพี้ยก็ได้ตัว เวลา ปาดให้ระวังนะครับ มันจะ กระฉูดใส่หน้า ใส่แล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ ค้นมัน ยังไม่ใส่น้ำปลานะ อ๋อเพิ่นคือบ่ให้บีป่ะ บีขมๆไหมครับ มันสิขมเลยนี่ โอ้ย น้ำลายไหล เจ้า หอม เดี๋ยวผมจะเด็ดเอาเพราะว่า มันได้ฟิว <laughs> นะครับนี่เด็ดเอาเลย มันสีหอมนะครับเด็ดเอาเนี่ย โอ้ยสุดยอดขนาดวะ นี่ก็หั่นไง เด็ดไม่ได้ก็หั่น อ้าว นี่ครับเจ้าบ้านๆ เจ้าขมๆเจ้าบ้านๆ ขมบ่บุ อ้าวได้แจ่วแล้วนะครับ เรามาลองก่อนชิ้นแรกเบิ้งเนื้อดูผม โอ้ยสุดยอด สดกว่านี้ก็กินเป็นตัวแล้วล่ะครับ เด้อ ตอนแรกเด้อ ซอยจุมันต้องตอนใหญ่จังซี่ นี่ จังซี่ อยู่กินให้เบิ้ง คุย คุยก่อน จังซี่ เห็นบ่เนี่ย เดี๋ยวกินให้เบิ้งเด้อ อื้อหือ แซ่บอยู่ แซ่บ แซ่บอยู่แซ่บอยู่ อีกคำ อื้อหือ เนื้อจวด มันคักบ่บัดนี้ มาเด้อมาเด้อ ซื้อมาครึ่งโลนะครับ ซื้อมาครึ่งโล 150 บาท มันได้เยอะนะครับ กินวันเดียวไม่หมดหรอก กินคาบเดียวบ่เบิดพี่น้อง กินผู้เดียวคาบเดียวบ่เบิด150 บาทเนี่ย ต้องสองคาบสามคาบจังสิเบิดนะครับ ได้หลายได้หลายอีหลี ได้หลายครับ อีกจะคำ อือหือ บาด สุดจัด ตลาดบอก มื้อนี้อันบ่มีบักสองสาวเด้อ อันกินบักน้ำสีทองฟองสีขาว มื้อละขวดนะครับ ถ้าบ่ได้แรงงานผมก็กินมื้อละขวด แต่ว่า คันอยากให้เข้ากันกับบักอันนี้เนี่ย ต้องบักสองสาว นะครับ มันสิเข้ากัน ตับ ชิมมึงตับดู โอ้ย ตับนี่ส่วนมากเพิ่นสิให้น้อยเดียวนะครับ เพราะว่า เครื่องในมัน เพิ่นให้น้อยเดียวอยู่แล้ว น้อยนักน้อยหนาที่พ่อค้าเพิ่นสิให้ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นสิให้ตับหลายๆ มาเบิ่ง นี่จังซี่เด้อ ดูดนิ้ว อือหือ ช่วงนี้ข้าวกระสืออาละวาดผมบ่แม่นกระสือเด้อ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพากินมาจั่งซี้นะครับ กินมาตั้งแต่บัดใดแล้ว อย่าว่าแต่คนอีสานเลยนะครับ ผมไปอยู่จันทบุรีเนี่ย คนจันทบุรีแท้ๆนี่ยังชอบเลยนะครับ ให้ผมทำให้กินเกือบทุกวัน แกไปซื้อมานะ ให้ผมทำให้กินเกือบทุกวันเลยนะ ผมก็ ทำหน้าที่เป็นเชฟ ได้อานิสงส์ก็คือได้กินได้เมาด้วยนะครับ <laughs> เขาก็ซื้ออย่างเดียว <laughs> นะครับ แกชอบกินนะครับ แกบอกอร่อยดี นี่ เดี๋ยวตอนพี่น้องยั่ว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  มา อันนี้ย้อนมากอก มันสีสมๆหน่อย ยอดมะกอกนี่ถ้าสิให้ดีต้อง ลาบเป็ดเนาะ ตับอีกตอนนึง แกมผักก่อน ทางตรงไม่ต้องเอา สุดยอด ล้างมือก่อน ก็ วันนี้นะครับจัดให้ตามคำขอ นะครับ สำหรับ ซอยจุ โอ้แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดนี่ เจียว เนี่ยเบิ้งโอ้ย เนื้อสดๆครับ จัดให้ตามคำขอเราเด้อมื้อนี้เด้อ นะครับ โอ้ยเผ็ด จวดก่อน อันนี้มันไม่ใช่การกินหรูดูแพงแต่อย่างใดนะครับ ก็ ราคาก็ทั่วไป ซื้อมา150 บาทก็กินได้สามมื้อ ตีไปเลยว่า3 มื้อแน่นอน นะครับ ส่วนเบียร์เนี่ยผมดื่มวันละขวดนะครับ ถ้าได้พักผ่อนยาวๆถึงจะดื่มเยอะ ยังไม่กล้าดื่มเยอะเพราะว่ากลัวจะได้งานพรุ่งนี้นะครับ ก็ มันไม่ได้แพงไม่ได้หรูอะไรเนาะก็อยู่บ้านๆเดี๋ยวจะว่าผม กินหรูดูแพงอะไรไม่ใช่เลยนะครับ นี่ก็คือบ้านๆแหละนะครับ เครื่องครัวเครื่องอะไรก็มีอยู่แล้วนะครับผม ก็นี่แหละครับ สไตล์ผม อยู่ที่ไหนก็ทำครัวได้นะครับอยู่ปั๊มน้ำมันก็ทำครัวได้เนี่ย จอดอยู่คันเดียวโดดๆเลยวันนี้ เมื่อคืนนี้มีมาจอด นอนข้างๆ2 คันนะครับไปส่งงานแล้วนะฮะก็ปรากฏว่า มารู้ทีหลังว่าเป็นงานในสังกัดเดียวกันนะครับ ก็ ฝากช่องหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้รังสรรค์ ออนทัวร์ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าชอบคลิปทำอาหารแบบนี้นะครับอนาคตผมอาจจะแยก ไปอีกช่องหนึ่งนะครับไว้ทำอีกช่องหนึ่ง ก็เพราะว่าจะได้มาไม่มาปนคอนเทนต์กันนะครับเดี๋ยวคนอื่นจะมองว่า ผมทำมั่วซั่วไปหมดไม่รู้คอนเทนต์อะไรกันแน่นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ฝากไว้ก่อนเพราะว่า งานยังไม่ได้วิ่งผมก็นี่แหละมีเวลาว่างมาถ่ายแบบนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องรังสรรค์ ออนทัวร์ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้รังสรรค์ ออนทัวร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ซอยจุ๊ข้างรถที่มหาสารคามนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ